ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง การออกบรรพชา ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับตถาคตหน้าที่ 74 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ เฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 10 หน้าที่ 176 ข้อที่ 139 ราชกุมาร ครั้งก่อนแต่การตรัสรู้เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ได้เกิดความรู้สึกขึ้นภายในใจว่า ชื่อว่าความสุขแล้ว ใครๆจะบรรลุได้โดยง่ายเป็นไม่มีดังนี้ ราชกุมาร ครั้นสมัยอื่นอีก เรานั้นยังหนุ่มเทียว เกศายังดำจัด บริบูรณ์ด้วยเยาว์ อันเจริญในปฐมวัย เมื่อมารดาบิดา ไม่ปรารถนาด้วย พากัน ร้องไห้ น้ำตานองหน้าอยู่ เราได้ปลงผมและหนวด ครองผ้าย้อมฝาด ออกจากเรือนบวชเป็นผู้ไม่มีเรือนแล้ว เรามีอายุได้30 หย่อนหนึ่งโดยวัย ได้ออกบรรพชาแสวงหาว่า อะไรเป็นกุศล อะไรเป็นกุศล ดังนี้